ครับ สวัสดีครับ ผมนาย AWIRUT JALUSIT ครับ รหัสนักศึกษา 61080502238 คณะครุศาสตร์ไฟฟ้าเอกอิเล็กทรอนิกส์ครับ ครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอ โครงงาน comparator ic ครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชา ece431 นะครับ ครับ ก็วงจรที่ผมจะมานำเสนอนะครับ ก็คือวงจร Automatic Night Lamp using LDR นะครับ ครับ วงจรนี้ก็จะเป็นวงจรเปิดปิดไฟอัตโนมัตินะครับ โดยใช้ LDR เป็นตัววัดแสง ถ้าหาก LDR วัดแสงได้มาก หลอดไฟก็จะไม่ทำงาน ถ้าหาก LDR วัดแสงได้น้อย หลอดไฟก็จะทำงานครับ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ เช่น ติดไว้หน้าบ้านหรือโรงจอดรถ เพราะอาจจะไม่มีคนอยู่บ้านนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยกลับมาจากทำงานดึกๆ หลอดไฟก็จะติดโดยอัตโนมัติครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นได้ง่ายกว่าการที่ไม่มีไฟติด และยังสามารถประหยัดเวลาได้โดยการที่เราไม่ต้องกดหรือปิดไฟเอง ถ้าหากเราไม่ต้องการที่จะใช้การใช้งานนี้ก็สามารถปิดสวิตช์การทำงานของวงจรได้ครับ ครับ นี่คือการประยุกต์ใช้งานนะครับ ทางภาพซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นการติดไฟไว้ที่หน้าบ้านนะครับ เพื่อทำให้มีแสงสว่างไว้ที่หน้าบ้านครับ อาจจะป้องกันสัตว์ได้นะครับ เช่นพวกงูนะครับทำให้เรามองเห็นหน้าบ้านได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็รูปขวามือนะครับ ก็คือติดไว้ที่จอดรถนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยเรากลับมาบ้านนะครับ ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยจอดรถได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เพราะมีแสงสว่างเพียงพอครับ ต่อมาคืออุปกรณ์ที่ใช้งานครับ 1 ครับ IC เบอร์ LM339 ครับ 2 ไฟ 12 โวลต์ DC ครับ และ 5 โวลต์ DC 3 หลอดไฟ 20 โวลต์ครับ 4 20 โวลต์ AC 5 LDR 6 ไดโอดเบอร์ 1N4148 7 รีเลย์ 12 โวลต์ 8 ทรานซิสเตอร์เบอร์ BC5478 9 ตัวต้านทาน 2 เมกะโอห์ม 500 โอห์ม 100 เคโอห์ม 1 เคโอห์ม และ 10 เคโอห์ม อย่างละ 1 ตัวครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็นการทำงานของวงจรนะครับ ครับวงจรนี้นะครับก็ เริ่มต้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการจ่ายไฟ 12 โวลต์ DC เข้าวงจรครับ ต่อมาก็จ่ายไฟ 5 โวลต์ DC เข้า IC เบอร์ LM339 ครับ จากนั้นนะครับ LDR นะครับก็จะทำการวัดค่าแสง ถ้าหากค่าแสงมีค่า 10 ถึง 135 ลักซ์ หลอดไฟก็จะติดนะครับ ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริงนะครับ วงจร comparator ก็จะทำงานครับ สั่งการให้รีเลย์ทำงาน แล้วก็จะทำให้หลอดไฟติดครับ แต่ถ้าหากเงื่อนไขนี้เป็นเท็จ วงจร comparator ก็จะไม่ทำงาน รีเลย์ก็จะไม่ทำงานครับ หลอดไฟก็จะดับ ก็จบการทำงานครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็นการ simulate วงจรนะครับ ครับ ก็ลายวงจรนะครับ ก็คือจ่ายไฟ 12 โวลต์ DC เข้าวงจรนะครับ แล้วก็จ่ายไฟ 5 โวลต์เข้า IC เบอร์ LM339 นะครับ เป็นการต่อแบบ inverting ครับ จากนั้นนะครับ LDR ตัวนี้นะครับ ก็จะทำการวัดแสงนะครับ ค่าของ LDR ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 10 ลักซ์นะครับ ก็คือแสงน้อย ก็จะทำให้ไฟติดนะครับ เปรียบเสมือนตอนกลางคืนนะครับ แสงน้อยหลอดไฟก็จะติดครับ ครับ ค่าก็ LDR นะครับ ที่วัดแสงนะครับ ก็จะได้วัดได้ถึง 135 ลักซ์นะครับ เป็นค่าสุดท้ายนะครับ จากนั้นนะครับ พอมากกว่า 135 ขึ้นไปนะครับ ก็จะทำให้หลอดไฟดับนะครับ นั่นก็คือมีแสงเข้ามาใน LDR นะครับ เช่นแสงอาทิตย์หรือว่าแสงไฟ จากที่ต่างๆนะครับ ก็จะทำให้หลอดไฟเนี่ยดับครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็นการคำนวณหาค่า hysteresis นะครับ
ครับ ก็มาถึงการคำนวณหาค่า hysteresis กันแล้วนะครับ ครับ อย่างแรกก็ต้องรู้สมการของ hysteresis ก่อน สมการ hysteresis เท่ากับ VTH ลบ VTL ครับ พอเราทราบสมการแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นการคำนวณ hysteresis แบบ การต่อแบบ inverting comparator with hysteresis นะครับ เมื่อเราทราบสมการการหา hysteresis แล้วเนี่ย จากนั้นนะครับเราก็ต้องทราบค่าสมการของ VTH ก่อนนะครับ เพราะว่าสมการของ hysteresis นะครับ ก็คือ VTH ลบ VTL ครับ VTH นะครับ สมการของมันก็คือ VS บวก R1 ส่วนด้วย R2 บวก R1 คูณด้วย V high ครับ จากนั้นนะครับติดเราก็จะติดตรง VS นะครับ เราก็ต้องทราบค่าของสมการ VS สมการ VS ก็คือ R2 ส่วน R1 บวก R2 คูณด้วย V reference นะครับ V reference นะครับ V reference ของเราก็คือนี่ครับ 5 จากนั้นครับเราก็มาแทนค่าครับ ก็คือ VTH นะครับ เท่ากับ R2 นั่นก็คือ 100K ส่วนด้วย R1 ก็คือ 500 บวก 100K โอห์ม คูณด้วย R reference บวก ก้อนหลังนะครับ นี่ก็คือก้อนหลัง ก็คือ R1 ส่วน R2 บวก R1 นะครับ R1 ของเราก็คือ 500 500 ส่วน 100K บวก 500 คูณกับ V high นะครับ VH V high ของเราก็คือ 10.79 นะครับ 10.79 จากนั้นก็กดเครื่องคิดเลขครับ ครับก้อนแรกก็จะได้ 4.98 บวก ครับก้อนหลังก็จะได้ 0.05 นะครับ ก็นำมาบวกกัน ก็จะได้เท่ากับ 5.03 หน่วยเป็นโวลต์นะครับ จากนั้นนะครับเราคิด VTH เสร็จแล้ว ต่อมาเราก็ต้องคิด VTL นะครับ เพื่อจะหาค่า hysteresis นั่นเองครับ ครับ ต่อมา VTL นะครับ สมการของ VTL นั้นก็คือ VS บวก R1 ส่วน R1 บวก R2 คูณด้วย V low หรือ VL นั่นเองครับ จากนั้นก็แทนค่าครับ เรารู้ค่าของ VS แล้วนะครับ VS ของเราก็คือ 4.98 4.98 บวก แล้วก็แทนค่าฝั่งขวาครับ R1 500 โอห์ม ส่วนด้วย 500 บวก 100K ครับ คูณกับ V low นะครับ V low ของเรา ก็คือ 226.73 มิลลิโวลต์นะครับ 226.73 มิลลิโวลต์ จากนั้นก็กดเครื่องคิดเลขครับ ครับ กดเครื่องคิดเลขนะครับ ก็จะได้ประมาณ 0.011 จากนั้นก็นำมาบวกกันนะครับ ก็จะได้ 4.99 โวลต์ ครับ จากที่เราได้ค่าของ VTH และ VTL นะครับ เราก็สามารถหาค่าของ hysteresis ได้นะครับ ค่าของ hysteresis นะครับ ก็คือ VTH ลบ VTL ก็แทนค่าครับ VTH เราได้ 5.03 5.03 ลบกับ 4.99 คำตอบของเราก็คือ 0.04 โวลต์ครับ 0.04 โวลต์ จากนั้นนะครับเราก็จะมาหา R put up นะครับ R put up ครับก็ IO ของ IC ของเราเนี่ยก็คือ 6 ถึง 10 มิลลิแอมป์ครับ ก็เลือกใช้ได้นะครับ แต่ผมก็จะเลือกใช้ ที่ 10 มิลลิแอมป์ครับ VCE ก็จะเท่ากับ 0.2 โวลต์ครับ ครับ ก็ต่อมาก็จะมาถึงสมการของ R put up นะครับ สมการของ R put up นะครับ ก็คือ V ที่ logic ลบ VCE ส่วนด้วย IO ครับ ก็จะเท่ากับ V ที่ logic นะครับ ก็คือ V in ของเราก็คือ 5 โวลต์ครับ 5 ลบ VCE ก็คือ 0.2 IO ที่เราเลือกใช้ก็คือ 10 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 480 โอห์ม พอได้ R put up เสร็จนะครับ เราก็จะมาหา TR ช่วง 10% นะครับ ถึง 90%
ของแรงดันครับ ก็คือ TR เท่ากับ 90% ลบ 10% เท่ากับ R put up 90% นะครับ ก็คือ 2.3 ลบ 0.1 เท่ากับ 2.2 คูณ RC ครับ R ของ R put up ของเรานะครับ ที่เราคิดได้ก็คือ 480 แล้วก็ C นะครับ C ตัวเนี้ย C ตัวเนี้ยนะครับ เราก็จะมาหาได้จาก Data Sheet นั่นเองนะครับ Data Sheet นั่นก็คือ 30 พิโกฟารัด จากนั้นนะครับเราก็กดเครื่องคิดเลข ครับ ก็จะได้ 31.68 นาโนเซกนะครับ ครับ ต่อมาเราก็จะมาดู กราฟความสัมพันธ์นะครับ ช่วงของ V high และ V low นะครับ แล้วก็จะดูในช่วงของ hysteresis ด้วย ครับ ก็สังเกตนะครับจาก V in นะครับ ก็คือ LDR ของเรานะครับ ว่ารับแสงมากหรือน้อยนั่นเองครับ ถ้า V in ของเราเนี่ย ตรงนี้นะครับ เส้นสีน้ำเงิน ได้รับแสงมากนะครับ ก็คือได้รับแสงมาก ไฟก็จะไม่ติดนะครับ แต่ถ้า V low แต่ถ้าเป็น V low เนี่ยการได้รับแสงน้อยนะครับ หลอดไฟก็จะติดครับ อันนี้ก็คือเส้นสีเขียวนะครับ ที่ผมลากเป็นสีม่วงนะครับ ก็คือกราฟของ V high นั่นเองครับ จากช่วงรับแสงแล้วก็ช่วงที่ไม่รับแสงนะครับ ตอนแรกก็คือเป็นตอนกลางคืนนะครับ ไม่ตอนกลางคืนไม่ได้รับแสงนะครับ ก็กราฟนะครับก็จะพุ่งมาตรงนี้นะครับ แต่พอตอนเช้ามาเนี่ยได้รับแสงขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยหลอดไฟก็จะไม่ติดนะครับ ครับส่วนตรงสีชมพูตรงนี้นะครับ ก็คือช่วงของ hysteresis นะครับ ของเราจากวงจรนี้ก็คือ 0.04 โวลต์นะครับ ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ